วิว
รอ
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปทำปกด้วย นี้กลับมาไหม <coughs> เห็นไหมเต็มไปหมดเลย <coughs> เดี๋ยวถ่ายรูปอันนึงทำปกอ่ะ รูปหนึ่ง หนึ่งสอง โอเค มาแล้วมั้ง มายัง นี่มายัง
มาแล้ว
ของเราหาไม่เจอ มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
โอเค คุณผู้ดูกลับมาแล้วฮะ
คุณพูดดู
หลังจากที่ <laughs> คือวันนี้ก็บอกเลยว่า
ตุย
วันนี้ก็บอกเลยว่าไม่ได้มาไลฟ์งาน Motor Expo วันนี้เรามาไลฟ์งานมอเตอร์โมบาย
เรามาตั้งแต่กี่โมง
เรามาแก้ มือถือ
งงอยู่ตั้งนาน
อีกครั้งหนึ่งนะฮะมาอีกรอบทุกคนที่เข้ามาถ้าหลุดstay ไว้เพราะเดี๋ยวจะพยายามเข้าเรื่อยๆนะฮะมีวันนี้มีผมมีพล่ากุ้งนะฮะเจ้าของช่องนะฮะแล้วก็มีน้องนุ่มนิ่ม
ค่ะ ใช่ไอนิ่มนะคะ
นะฮะน้องนุ่มนิ่มไอ้นิ่มมาแหละไอ้นิ่มนั่นแหละ วันนี้จริงๆไอ้นิ่มเขาจะชวนผมมาเดินเล่นที่งานนี้ซึ่ง
อื ม
ผมก็ไม่ได้มา Motor Expo น่าจะประมาณ
กี่ชาติ
ใครรับมามอเตอร์โชว์ผมมาบูธโตโยต้ามา Hilux Champ นั่นแหละตัวนี้เลย
อ่ะ
มาพูดถึงตัวนี้เลยมาแจมกับเขาแต่ว่าครั้งนี้ไม่ได้มานะฮะ
รถคนผลไม้
โอเค
เสียงดีนะคะเสียงโอเคเนาะ
เดินตามมาต่อเลย
โอเคป้า
โอเคมา
อย่าตุยนะ
คือต้องบอกเลยว่าในนี้ปราบเซียนมากเพราะว่าสัญญาณแม่งแบบต้องบอกว่าสุดยอดอ่ะแม่งมีทุกคลื่นทุกข่ายอ่ะ
จริง
Wi-Fi นี่มีไม่รู้กี่ร้อยตัว
คือสัญญานี่คือมันแย่งกันแบบเบียด
นะฮะ อุ้ยสีทองโอ้
มาก อันนี้เขาบอกว่ารถของพี่เบียร์ใบหยก
เอาเหรอรถพี่เบียร์
ใช่
อ๋อโอเค
เขาทำมาด้วยทองคำแท้
อ๋อไม่น่าแท้ <laughs> เดี๋ยวสะดุด ไม่น่าแท้
ไม่น่าพูดเลย
ไม่น่าแท้เพราะถ้าแท้ก็ไม่น่าวิ่งได้
เท่มาก
นะฮะ อันนี้รถ
เราจะไปดูบูธไหนก่อน
เดี๋ยวนะเรามาตรงกลางก่อนนะ
อ่า
เอางี้เรา
กลางถนน
กลางเลยกลางฮอเลย
อ่า
คือ บอกกันนะตากล้องก็ตากล้องมือใหม่นะฮะไม่เคยใช้อุปกรณ์มาก่อนแต่อุปกรณ์ของไบค์ก็มันก็ฮารุฮาราแบบ
อืม ค่ะ
เนมก็ไม่เคยรู้จักผมก็ยังไม่งงๆหลายๆตัวมันคืออะไรไอ้นิ่มมันก็แบบผมถามมาแล้วบอกว่านิ่มชัวร์นะอุปกรณ์อะชัวร์พี่ผ้าชัวร์เฮีย
นี่คือเบาสุดแล้ว DIY จากผมเองพี่ใบบอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ผ้าถามว่าใครทำใคร
คือ
DIY บอกว่านิ่มนะอย่าบอกว่าพี่
พอดูแล้วไอ้ไบค์ไม่น่าดีว่าอย่างนี้สเปซสปา คือไบร์ทน่าจะ
เออ
DIY ได้คมกว่านี้แต่ว่าอันนี้คืออุปกรณ์ของไบร์ทขอบคุณไบร์ทเซไฮด้วยที่เอื้อเฟื้ออุปกรณ์มา
อ่า ขอบคุณครับ
ให้นิ่มเขา มาเล่นนะผมจะช่วยดูแลนะไบร์ทไม่ต้องห่วงผมจะช่วยดูแลไม่ให้มันเสียหายเพราะว่าดูทรงอยู่ไอ้ตัวนี้มันอันตรายอยู่
อ่า เดี๋ยว ไม่อันตรายหรอกเดี๋ยวเขาไม่ให้ยืมอีก
ดูมันถือกล้องชูวับชูแวบไปชูมา
มันแน่นมันแน่นมันแน่น
แล้วแม่งมางานดูมันถือเลนมาเนี่ยโอ้โหดู
เอามาถ่ายสาวค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่านิ่มถ่าย
คือเลนเนี้ยต้องอยู่ใกล้ขนาดต้องอยู่ใกล้ถึงแค่ไหนอย่างเงี้ยถ่ายได้
หนูต้องไปอยู่ประตูนู่น
แต่ถ้าเป้าอยู่เงี้ยอยู่ถ่ายตรงไหนถ้าเป้าอยู่เงี้ยถ่ายตรงไหนถึงจะชัด
เออ
ต้องถ่ายตรงไหน
น่าจะเส้นผม
ไม่สมมติเอาแค่แบบแค่ครึ่งตัวยังต้องถ่ายถึงตรงระดับไหน
น่าจะได้แค่ลูกตา
โอ้โหเป็นโคตรส่ง
ลูกตายังไม่ชัดเลยเหอะเลน 70-200
เอา ไปดูนู่นก่อนไปอ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากค่ายเราแบบไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วกัน
ไม่ค่อยคุ้นเคยหรอ
คือค่ายรถญี่ปุ่นเราคุ้นเคยอยู่แล้วเอาค่ายที่แบบผมไม่ค่อยเคยเห็นดีกว่า
นู่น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 ดีพอ ดีพอเลยไหม
ค่ายนี้สำหรับค่ายที่ สำหรับผู้ชายที่คิดว่าจะบอก จะหาแฟนคนหนึ่งแล้วอยากจะบอกเขาว่าฉันเนี่ยดีพอ
เล่นอะไร เล่นอะไรก่อน ดีพอ ต้องใช้รุ่นนี้นะ เพราะว่าพี่ดีพอ
พอ
อุ๊ยเขากำลังโฟนเลยอะ เราไปดูตัวไฮไลท์เลยปะ
อันนี้เกียร์
อ๋อโอ้นู่นนู่นนู่นดีพออยู่
อันนู้นดีพออยู่นู่น
สัญญาณเป็นไงบ้าง
ยังอยู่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 
ยังอยู่
ช่วยดูสัญญาณกันด้วยนะ
ยังไม่ตุยนะ โอ้น่ารักมากเลย
รถไฟฟ้านะ
ดีพอกับฉางอันก็คือพี่น้องกันใช่ไหม
โอ้เดี๋ยวเนี้ย เนมถ่ายก็ถ่ายแบบแผ่นช้าๆหน่อยเห็นบูธกว้างๆอะไรเงี้ยนะเดี๋ยวผมจะพากกับนิ่มก็พากเข้าไปได้
โอ้ ทุกคนนี่แหละค่ะคือดีพอ
เนี่ยตั้งเลยตั้งเลยแล้วก็ค่อยๆแผ่นไป
นี่คือตัวไฮไลท์เขาหรือเปล่านะทุกคน
ค่อยๆแผ่นไปช้าๆคือ
สวย
ดีพอเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขาเป็นรถไฟฟ้า 100% เนอะ
คุณไปอยู่อะไรหลังกล้อง
ไม่อยากให้เห็นอยากให้เห็นบูธไงอยากเห็นบูธไงมีแบบภาคบ้างอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อ
คือแบบ รถเขาสวยนะ รถเขาสวยแล้วก็แบบว่า
โอ้ สวยอะ
อะไรอ่ะ เดี๋ยวรอเขาญาติเขานี่ตัวใหญ่นะตัวใหญ่ไม่หมายถึงนี่มึงถ่ายได้ไม่เป็นไร
เขาดูรถอยู่อ่ะ
อันนี้อะไรเนี่ย Black Edition เหรอ 5S05 Black Edition เนี่ย
อ่าฮะ
ตัวใหญ่อยู่นะ
เราต้องมาดูตัวถังเขาหน่อย
ตัวเบลอเลย
ว้าว มันเท่มากเลยค่ะทุกคนตั้งแต่ล้อนี่คือหนีน้ำได้เลย
รถไฟฟ้าก็ เห็นคนขับแล้วไม่ค่อยเห็นคนบ่นหมายถึงว่าส่วนมากก็ชอบเลยอ่ะ
มันเท่
นี่
กระจกเป็นแบบ frameless
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ นี่ดูมือจับเขาสักหน่อย
อ่า
นิ่มๆลองเข้าไปนั่งไหม
เป็นแง่งเป็น
ลองเข้าไปนั่งไหม
โอ้โห มันนุ่มนะ
นี่แบบ ไม่มีกรอบด้วยนะไม่มีกรอบไม่มีกรอบ
เขาเรียกว่ากระจก frameless นะคะแบบนี้
ระวังมือ
ดีอ่ะเดี๋ยวนะ ปิดไม่สุด
เป็นไงนั่ง
กระจกปิดไม่สุด เดี๋ยวนะ กระจกปิดไม่สุดนะคะรุ่นนี้
สุดดิ
ได้แค่นี้ได้แค่นี้
เอาเหรอเขาไม่ให้ปิดเขาไม่ให้ปิด
ใช่ สุดได้